สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sundae Talk พื้นที่ที่คุณจะได้อัปเดตเรื่องราวเทรนด์ digital และ เอ ไอ Transformation เพื่อยกระดับธุรกิจของคุณให้ก้าวกระโดด วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่า แทงใจดำเจ้าของธุรกิจและคนทำงานหลายๆ คน กับหัวข้อที่มีชื่อว่า LINE เด้งงานเดินหรือเงินหายทำไมบริษัทที่อยากโตถึงต้องย้ายบ้านสู่ Digital Workplace คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาสี่ทุ่มกว่าๆ เสียงแจ้งเตือน ติ้ง ดังขึ้นมาจากมือถือ วินาทีนั้นใจคุณกระตุก คุณไม่รู้เลยว่านั่นคือเพื่อนทักมาชวนไปกินข้าว หรือลูกน้องทักมาบอกว่า พี่ครับ งานมีปัญหา เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Line คือแอปพลิเคชันที่ยอดเยี่ยมสำหรับการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันของคนไทย แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุยในวันนี้คือ มันใช่เครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการบริหารธุรกิจจริง ๆ หรือเปล่า ลองจินตนาการตามผมนะครับ ในบริษัทของคุณตอนนี้ การคุยงานส่วนใหญ่เกิดขึ้นใน LINE กลุ่มใช่ไหมครับ กลุ่มฝ่ายขาย กลุ่มโปรเจกต์ A กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มกินข้าวเที่ยง พอเราเอางานไปฝากไว้ในแอปแชทส่วนตัว ปัญหาคลาสสิกที่ตามมาคืออะไรครับ หนึ่ง. พี่ขอไฟล์งานโลโก้หน่อย คำตอบที่ได้คือ ไฟล์หมดอายุแล้วครับพี่ ต้องส่งใหม่ ต้องหากันวุ่นวาย สอง. สั่งงานไปแล้วผ่านไป สาม วัน งานไม่เดิน พอทวงถาม พนักงานบอกว่า ข้อความมันรันขึ้นไปข้างบนครับ ผมอ่านไม่ทัน หรือว่าผมนึกว่าพี่สั่งคนอื่น และ สาม ครับ ข้อนี้สำคัญที่สุด คือเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลครับ สมมุติว่าวันหนึ่ง top sales ของคุณลาออก เขาเดินออกไปพร้อมกับมือถือส่วนตัว ที่มีรายชื่อลูกค้าทั้งหมด ประวัติการคุยทั้งหมดอยู่ใน LINE ของเขา คุณจะทำยังไง ข้อมูลบริษัทกลายเป็นสมบัติส่วนตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องมาคุยกันเรื่อง Digital Workplace Digital Workplace ไม่ใช่แค่คำหรูๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนจากห้องนั่งเล่นที่เราใช้คุยสัพเพเหระ ให้กลายเป็นออฟฟิศ digital ที่เป็นระบบระเบียบ ลองเปรียบเทียบง่ายๆครับ ถ้า LINE คือห้องโถงกลางบ้าน ที่ใครจะเดินเข้าเดินออกก็ได้เสียงดังจอแจ ข้อมูลปะปนกันมั่วไปหมด Digital Workplace ก็คือตึกสำนักงานที่มีแบ่งแผนกชัดเจน มีห้องประชุม มีตู้เก็บเอกสารนิรภัย และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่รัดกุม การย้ายบ้านจาก LINE มาสู่ Digital Workplace มันคือการขีดเส้นแบ่งระหว่าง Professional กับ Personal ออกจากกันครับ เวลาเข้าแอปนี้ แปลว่าเรามาทำงาน โฟกัสเต็มที่ แต่พอเลิกงานปิดแอปก็คือจบ พนักงานได้ work life balance คืนมา สุขภาพจิตดีขึ้น ประสิทธิภาพงานก็ดีขึ้นด้วย แล้วถ้าถามว่า Digital Workplace ตัวไหนที่น่าสนใจ และตอบโจทย์องค์กรยุคใหม่ที่ต้องการความครบวงจร ผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Bitrix ยี่สิบสี่ ครับ ทำไมต้องเป็น Bitrix ยี่สิบสี่ ในขณะที่แอปอื่นอาจจะเป็นแค่แอปแชท แต่ Bitrix ยี่สิบสี่ คือ Ecosystem หรือระบบนิเวศของการทำงานที่สมบูรณ์แบบครับ จุดเด่นแรกที่ฉีกกฎการแชทเดิมๆ คือ Enterprise Messaging ของ Bitrix ยี่สิบสี่ มันไม่ใช่แค่การพิมพ์คุยกัน แต่มันคือการเปลี่ยนบทสนทนาให้เป็นเนื้องานครับ เคยไหมครับที่คุยงานกันยาวเหยียด แล้วสรุปไม่ได้ว่าใครต้องทำอะไร ใน Bitrix ยี่สิบสี่ คุณสามารถคลิกที่ข้อความนั้น แล้วกดเปลี่ยนให้เป็น Task หรือภาระงานได้ในคลิกเดียว กำหนดได้เลยว่า ใครรับผิดชอบ เสร็จเมื่อไหร่ ต้องส่งอะไรบ้าง จากแชทแล้วลืม กลายเป็นแชทแล้วได้งานทันที แถมไฟล์งานต่างๆ ที่ส่งกันในนี้ จะถูกเก็บอยู่ใน Drive ส่วนกลางของบริษัท ไม่มีการขึ้นว่าไฟล์หมดอายุอีกต่อไป แต่ความเจ๋งมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องแชทนะครับ ถ้าคุณใช้ Bitrix ยี่สิบสี่ คุณกำลังจะได้ระบบบริหารจัดการที่เชื่อมโยงกันทั้งบริษัท ลองนึกภาพฝ่ายขายนะครับ ปกติถ้าลูกค้าทัก LINE มา ข้อมูลก็อยู่แค่ในแชท แต่ใน Bitrix ยี่สิบสี่ เรามีระบบ CRM เชื่อมต่ออยู่ เมื่อมีลูกค้าติดต่อเข้ามา ข้อมูลจะวิ่งเข้าสู่ระบบ Pipeline ทันที ทีมงานทุกคนเห็นสถานะเดียวกัน ไม่ต้องคอยถามกันว่าลูกค้าคนนี้คุยถึงไหนแล้ว ผู้บริหารสามารถดูยอดขาย ดูประสิทธิภาพของเซลล์แต่ละคนได้แบบเรียลไทม์ และที่สำคัญคือ ข้อมูลลูกค้าเป็นของบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้พนักงานคนนั้นลาออก ข้อมูลและประวัติการคุยทั้งหมด ก็ยังคงอยู่ที่เดิม นอกจากนี้ Bitrix ยี่สิบสี่ ยังช่วยจัดการเรื่อง Workflow และ เอช อาร์ ได้ด้วย การขอลางาน การเบิกงบประมาณ ไม่ต้องมานั่งเขียนกระดาษหรือพิมพ์ขอใน LINE แล้วรอหัวหน้ามาอ่าน แต่สามารถกดทำเรื่องผ่านระบบ หัวหน้ากดอนุมัติผ่านมือถือ ทุกอย่างมีหลักฐานอ้างอิง ตรวจสอบย้อนหลังได้ ลดความผิดพลาด ลดงานเอกสาร และทำให้องค์กรของคุณทำงานได้เร็วขึ้นแบบติดสปีด สรุปนะครับ การใช้ LINE คุยงานอาจจะง่ายในจุดเริ่มต้น แต่มันคือความเสี่ยงและก็ต้นทุนแฝงในระยะยาว ทั้งเรื่องไฟล์หาย สั่งงานแล้วลืม หรือข้อมูลรั่วไหล ถ้าวันนี้บริษัทของคุณต้องการเติบโต ต้องการความเป็น professional และต้องการความมั่นคงของข้อมูล การย้ายบ้านมาสู่ Digital Workplace อย่าง Bitrix ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือทางรอดและทางรุ่งของธุรกิจในยุค Digital Transformation อย่ารอให้ข้อมูลสำคัญหาย หรือพนักงาน burnout จากเสียง LINE เด้งตอนดึกๆก่อนแล้วค่อยแก้ครับ เริ่มต้นวางระบบวันนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนขององค์กรคุณ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับเปลี่ยนองค์กร หรือกำลังมองหาที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sundae Solution จำกัดนะครับ เราพร้อมเป็น partner เคียงข้างธุรกิจคุณ โทรมาคุยกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม สี่ แปด แปด เก้า เก้า สำหรับวันนี้ Sundae Talk ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ